ตัวกูก็ไม่เท่าไหร่แต่อยากจะคิวทั้งวงการหรือมึงจะบนบานขอให้พ่อใส่สบงนานฮะสาวๆอยากหนาวมาที่ห้องพี่ก็ปีศาจเมืองหนาวพวกกูอยู่นี่มันยังไม่รู้เลยที่มึงทำทำไมตัวกูและที่มึงโชว์มันคนกระจอกมึงอยากจะ
เฮ้ยเด็กแว้นบ้านไหนอะ เฮ้ยน้อง โอ้โหมันมาแว้นอะไรแถวนี้เนี่ยโอเคหวัดดีคนดูด้วยวันนี้อยู่ในเซิร์ฟ4 Kings อาชีวะอีกแล้วเรามาช้อปปิ้งกันหน่อยดีกว่าไหนๆก็มาอยู่ที่ส่วนกลางแล้วนะผมโอ้โหของกินเยอะจัดขออนุญาตเติม Slurpee ก่อนนะกันอ่ะโอเคมีอะไรกินละ ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะผม เฮ้ย
ไม่มีตังค์เว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเด็กอื่นมาเฮ้ยแป๊บนึงกูซ่อนก่อนซ่อนตัว
ได้แค่10,000เดียวเองไม่ใช่หรอ
กูซ่อนตัวก่อน เหี้ยกูซ่อนตัวก่อนเลยเอาไปแทงพวกมันดีกว่าใส่เกาะรอเลย
เอาไป10 บาท
เชี่ย อยู่ๆพวกแม่งก็มากันนะเหี้ย โอ้มันไปกันแล้วมันไปกันแล้วโอเค โทรหาไอ้ดำก่อนเลยเหี้ยบอกว่าเจอเรื่องประหลาดนี่ไงมันโทรมาพอดีเลยฮัลโหลไอ้ดำ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ซ่อนอยู่ในร้านเนี่ยเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอเด็กอื่นมา
ไม่เห็น
โอ้โหตาบอดแล้วมั้งน้องชายกูเออกูเห็นมึงแล้วเดี๋ยวกูออกไปรับเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเชี่ยเด็กอื่นแม่งมา อ้าวมันไปไหนของมันนะดำอะ ดำพี่อยู่นี่ไง
อ๋อ โทษทีไม่ค่อยมีค่าในสายตา
โอ้โห เอางี้อันนี้รถเองเหรอออกมาใหม่เหรอน้อง
ไม่ใช่ขโมยมา
โอ้โหดีมากน้องชายมองตีนแม่งก็ว่ามองหน้าก็ไม่ได้ดิน้องช่วงเนี้ย แล้ววันนี้แบบไม่ค่อยมีมุกเหรอเมื่อวานปล่อยไปหมดแล้วไง <laughs> เมื่อวานเล่นไปหมดไม่เหลือเล่นวันอื่นไง
ขโมยปอกเลยพี่เมื่อวานอะ
รออะไรอะ
ไม่วันนี้ไม่ค่อยสบายไงแบบ อันเนี้ยเป็นไข้อะ
จะตายแล้วเหรอตายไปเลยน้องโอ้ยดำ
ไข้ที่จนนะพี่
ใครที่ชนคนที่ใช่ดำอย่าให้พี่ต้องบอกเวลาเจออย่างเงี้ยต้องทำยังไง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีพ่อมึงอะจะโดนเขากระทืบเนี่ยเหี้ย นี่ไง น้องกูกับน้องกูคอมโบคอมเฮ้ย
มันเจริญว่ะพี่ชายกูอย่างว่าและขายของก็เจ๊งไอ้เหี้ยวี
โอ้โห มุกนี้เจ็บเลยแม่งกูโดนตีหัวได้ไงวะโอ้น้องชายกูโดนลุมน้องชายกูโดนแทงนี่ไงหนึ่งหัวไปไม่รู้หัวใครอะหัวไอ้ดำหรือเปล่านี่ไง
เนี่ยสู้เขาไม่ได้แล้วอาวุธโกงมาเล่นยิงแกพี่
อาวุธโกงอะไรวะไอ้เหี้ยไม่เห็นจะโกงเลย
เก่งจนแบบไม่มีคำบรรยายแล้วใช่ปะ
เก่งเกินเบิร์นยางอะดูดิ แอน
โอ้ย
เฮ้ยมันเป็นอะไรอะมันเป็นอะไรอะมันเป็นอะไรเดี๋ยวขาวมันอะ <laughs> เป็นอะไรอะ มันเป็นอะไรอะตามเอาแม่งดิไอ้ดำ เฮ้ยเอาเป้าไอ้สัตว์เอาเป้าเอาเป้า2-2เอาเป้าเอาเป้ามึงมาดิมึงมาดิ เฮ้ยมันชวนลงไว้ดำลงแม่
ลงดิสัตว์ลงดิ
มาดิไอ้สัตว์มาดิมาสิสัตว์ นี่ไงบ้านอาจารย์อุดงเซนเซสอะ มาดิสัตว์
ไม่เคยหวั่นจัดให้ตลอดอ่ะ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์ กูไม่สนด้วยบ้านอาจารย์อุดงเซนเซด้วย ไม่เคยสนหน้าผมหน้าอินด้วยเด็ ไม่เคย เฮียไม่ใช่พิต้าไอ้ดำมันมาแล้ว มึงยังโง่อยู่เลยควาย
มึงยังควายอยู่เลยไอ้โง่
<laughs> สวย
เอาปะไหลอ่ะ
เนี่ย ไม่เราไม่ต้องบุกมันหรอกรอมันบุกมา
10-1กูว่าจัดมาแล้วนะเว้ย
เนี่ยมันมาละเอ้ยมา
ยืนทำคุยอะไรยืนทำคุยอะไรยืนหาพ่อมึงอ่ะ
พ่อมึงไงสัตว์ไอ้ควายเอ้ยมานี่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  มาเข้ามาในบ้านอาจารย์อุด้งไอ้เหี้ยเพื่อนเราเปิดแล้วดำน้อง เอ้ยมานี่มานี่เข้ามาในบ้านอาจารย์อุด้ง
เชื่อเพื่อนดิเราไม่ทิ้งเพื่อนหรอก
เข้ามาในบ้านอาจารย์อุด้งอาจารย์อุด้งช่วยตลอดอาจารย์อุด้งเซนเซ นี่เข้ามาเล่นถ้าจะเอาในนี้เล่นในบ้านอาจารย์อุด้งเซนเซเดี๋ยวมันก็มา
อันนี้ใช่บ้านต่องปะเนี่ย
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
เอาไอ้ต่องมาหาเลยตาแดงกลับอ่ะ
เอ้ยเอาแม่งเลยสัตว์ มองเฮียอะไรสัตว์ เอายืนน้ำคุยอะไร นี่ไงนี่ไง ใจเย็นเฮียแล้วดำปล่อยดำ ปล่อยให้ถอยไปเลย นี่ไงสัตว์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  เฮ้ยนิดเดียว ไล่เลยน้องไล่เลย โอ้โหดำชุบ
โอ้ยอย่างนี้เสียไม่ได้แล้วเนี่ย
ดำไปชุบเพื่อน
เพื่อนโดนปาดต่อหน้าไอ้เหี้ย
นี่ไง โอ้ยดำตายอีกโอ้น่าเบื่อไอ้เหี้ยเล่นโง่ๆอย่างงี้แล้วน้องชายกูตลอดอะโง่ตลอดอะ มีช็อตโง่ให้เห็นตลอดอะ
ตลอดแต่ไม่ตลกนะพี่
โอ้ดำกูตายไอ้เหี้ยน่าเบื่อควย
โอ้โห
ไม่น่าชุบไอ้เหี้ยดำเลย โอ้ยเบื่อไอ้เหี้ยดำจัดเล่นก็โง่ไอ้เหี้ยกูไม่น่าไปชุบมึงเลยเมื่อกี้เนี่ย
จริงชุบโง่ๆอ่ะ
ชุบโง่ๆเหี้ยอะไรมึงอะตายโง่ๆไอ้เหี้ย
ไม่คือถ้าชุบแบบผมชนะไปนานแล้ว
ชุบแบบไหนอ่ะชุบแบบไหน
ก็กดตัวชุบไงแล้วก็ชุบอ่ะ
ไอ้ดำใครเขาประชุมอะไรวะเสียงดังจังวะ
เออ
ไหนวะเสียงอยู่ไหนวะมาจากทางไหนวะ
น่าอยู่บนหัวมั้ง
ใช่เหรอไม่เห็นเลยสักคนหนึ่งข้างบนโอ้โหรถใครวะเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ยขึ้นได้วะไอ้ดำเดี๋ยวพี่ซ่อมให้ก่อนคันนี้100 110 110
125ครับ
อ้าวมึงรู้แบบพวกข้อมูลรถด้วยเหรอน้องว่านี้เป็น110หรือ125
ใช่อันนี้125ปาวาน
เย้เด็กแว้นโอ้ยเพื่อนชนทำไมแล้ว โอ้ยดำไม่ใช่รถแม่งไม่ซ่อมไม่ติดดำใจเย็นเนี่ยโอ้ยเฮียแม่งน้ำมันก็หมดไอ้สัตว์ว่าเปลี่ยนคันเนี่ยไปคันนู้นดีกว่าไอ้ดำเดี๋ยวขับไปปุ๊บลงปุ๊บกูอีโมขับไปจอดปุ๊บลงปุ๊บกูอีโม
โอเค
ไปมึงเป็นคนขับมึงเป็นคนขับนะมึงเห็นในตัวยืนนิ่งไหม
ได้
ไปปุ๊บจอดลง
ปิดไฟก่อนเลย
ไปแบบรอบค่าแบบนินจาฮาโตริอ่ะ
ได้
เนี่ยเห็นไหมมันยืนอ่ะดำจอด
นี่เอาเงินเอาเลยเอาเลยเอาเลยขึ้นค่าเสร็จแล้วขึ้นรถนะ สวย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  ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา เพื่อนมันมาแล้วเอา
ดำหนีดิโง่
ขึ้นดิเอา
ไปแล้วนี่ไงตามแผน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 
ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก ใช่ใช่ใช่มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ตามแผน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 นี่เป็นไง
นี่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 ข้างในนี่ นี่เข้าไปเลย
ไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้ดำมันไหวตัวตันดำ
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
ไอ้ดำผู้ร้ายไหวตัวตันน้อง
ไหวแน่ไหวแน่
อย่างนี้ต้องวัดว่ะ
ไอ้ดำมาเยอะแล้วดำ
อะไรสู้เรา
หนี ดำขับออกมาขับออกมา
อ๋อมันขึ้นรถพี่เอ้า เพื่อนมีกูสวนเพื่อนหมดกูวิ่งไงเหี้ย
เพื่อนมีกูสวนเพื่อนหมดกู คำคมเหี้ยอะไรมึงไอ้ดำ ไอ้ดำขับไปข้างนอกดำขับไปข้างนอกเลยไอ้ดำขึ้นมากันดิ
เปลี่ยนคันครับเทรดรถครับ
ไอ้ดำหลังเข้าไอ้ดำสวยนักชายโอ้โห
โอ้ ยไม่กล้านี่หว่า
คุยเลยเอากูนั่งเรียนมึงตามมา
โอ้มันพูดว่ะ
ถามว่า
แล้วคราวนี้นี่ที่เราไปเอาไปแข่งในสนามกันนะพี่จำได้ปะ
จำได้จำได้
ที่ผมเป็นคนบอกทางแล้วพี่ขับอ่ะ
เดี๋ยวหนีเข้ามาในนี้ก่อน มันตามมาป่ะน่ะเฮ้ยแม่งตามมาว่ะไอ้ดำเล่นแม่งเลย มาไอ้สัตว์
เดี๋ยวนี้มัน ใจมันได้ไหวเนี่ยใจมันได้ว่ะ
เนี่ยคนเท่าๆกันเนี่ยมันสี่เราสองเนี่ยเท่าๆกันเนี่ย
I love you พี่หลอกคือเฮ็ดเครื่องไม้ผมมาเนี่ย
ตัวกูก็ไม่เท่าไหร่แต่อยากจะคิวทั้ง
พี่นับไงได้สี่
หนีดิ
วงการ
วะพี่
หนีดิ
หรือมึงจะบนบาน
ตาย
หนี
ขอให้พ่อ
เนี่ยตรงเนี้ย
ดิดิอนิเมะ
ใส่สบงนานฮะ
ตรงนี้ตายดิ
สวยน้องชาย
สาวๆอยากหนาวมาที่ห้องพี่ก็ปีศาจเมืองหนาวพวกกูอยู่นี่มันไม่รู้เลยที่มึงทำ
หนีดิหนีดิมึงน้ำปล่อย
พี่โอ้โหพี่ดูไหม
ทำไมตัวกูและที่มึงโชว์มันก็กระจอกมึงอยากจะเกลียดแต่เป็นกระจอกมาฟิวที่กูจะกูแต่กูจะยิงสมัครมึงรู้ว่าจะกูเป็นคนจะกูแชมป์อีกเลียว
โอ้โหเธอเจ็บจี๊ดเลยป่ะน้อง <laughs> เจ็บจี๊ดเลยแน่
โอ้ยหนูตายแล้วพี่ไม่ต้อง
ตายแล้วพี่ตายหมดแล้ว
ผมเก็บไปหมดแล้วพี่เหลือแค่ตัวเดียวที่พี่ต้องเคลียร์แล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วเราตายแล้วพี่
โอ้โหน้องชายพี่นี่มันเก่งจริงๆเลยเว้ย
เออแต่คนนี้ผมขอได้ไหมแบบเก็บไว้อ่ะจากฆ่าเขาเลย
ขอ เทคสองขอเทคสองขอเทคสอง
ไปเอาตัวยืนหนึ่งไปเอาตัวยืนหนึ่งพวกยืนหนึ่งไอ้ดำมึงขับรถนะ ไอ้ดำขับรถดำขับรถมันไม่
ชิบหายแล้วพี่อย่างเงี้ย เอาเหี้ยอะไรไปสู้มันเนี่ยพี่เอ้า
ยืนทำเหี้ยอะไรสัตว์
สวยพี่ชายผม พี่รถอยู่นี่พี่2-1ไม่ไหวพี่
<laughs> ดำพี่กำลังหนีน้อง
ว่าพี่
ผมรออยู่เสมอโอ้เขาขึ้นรถมาพี่โอ้
เฮ้ยดำ ไอ้ดำ คันนี้ดำ
อย่างนี้ต้องใช้
ไอ้เหี้ยคันนี้ล็อกไอ้ดำ
พี่ตามพี่
แผนรอบค่า
ตูดทำไม
พี่
ไอ้ดำไอ้ดำขับออกมาเด้อดำ
ผมโดนพี่เอ้ามันขโมยรถเอ้า
โอ้ เอาดำน้องชายพี่ เฮ้ยอย่าดันประตูดิเฮ้ย
เลยครับคนไทยด้วยกันครับ
กูแค้นด้วยพี่กูแค้นด้วย
อย่าทำร้ายกันเลยครับคนไทยด้วยกันครับพี่ผมคนลาวทำร้ายได้ครับ
กูคนไทยเหมือนกันกูคนไทยเหมือนกันปล่อยไปเถอะเพื่อน ไอ้ดำน้องชายดิ
ตายเนี่ยโอ้ไม่ตาย โอ้
แต่เนี่ยมึงตายเนี่ยมึงโดน
ตายพี่
ไม้โดเนทโดเนทไม้
กูแทงตายเนี่ย
มาดิสัตว์
โดเนทไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มาดิเหี้ย
ปล่อยผมปล่อยผมหลบหลบผมดิ
มาดิเหี้ยมาดิเหี้ย
โอ้ยมึงไม่หลบกูพี่กูโดนด้วงเลยมึงไม่หลบกูละพี่
มาดิเหี้ย
พี่โดนสู้สู้
มาดิเหี้ย มาดิเหี้ย
พี่โดนสู้ตายพี่กดมาลาย
มาดิเหี้ย มาดิเหี้ย มาดิเหี้ยโอ้มีดไม้กูอย่างโกเอ้ยโจรครับพี่
แล้วจังหวะนี้คนดูช็อตโง่จัด
เธออย่า
โอ้โห
ครับโอ้โหเอาช็อต TikTok จัดนะครับไม่ชุบด้วยครับโอ้โห
ชุบนะครับชุบน้องดำนะครับน้องดำที่โง่ที่สุดในโลกนะครับนี่นะครับกระโดดชุบนะครับ ไม่
โง่จริงพี่โง่จริงเฮ้ยหลบพี่
อย่าชุบโง่ๆอีกนะพี่ผมไม่เอานะพี่อย่างเงี้ย แล้วดูว่ะดูมันที่มันบอกว่ามันชุบนะ
โอ้โหเธอ
ดูนะมันบอกมันชุบนะ
เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดพี่เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
ไอ้ดำมันจะชุบยังไงเนี่ยกูโดนลุมอยู่เป็นพันเนี่ยดำกูจะชุบยังไงเฮ้ย โอ้โหเธอ
อยู่ไม่ได้พี่อยู่ไม่ได้
ก็พี่กดคำว่าใช้ไงที่ชุบอ่ะ เดี๋ยวมาใส่ช่องแล้วกดอ่ะ
นี่ไง
No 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 you know
ต้องให้สอน ตลอดเลยว่ะ
โอ้โห เธอ ตายหนึ่ง
no no no
โอ้โหเธอเจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ดอ่ะเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดมึงอ่ะ
โอ้โหเธอชุบแล้วเธอ
เจ็บจี๊ด
ชุบไอ้ดำเนี่ยวู
เจ็บจี๊ดเป็น้ไง
เธอเรียนไหนอะ
เจอที่ไหนเนี่ย
เธอเรียนไหนเนี่ย
รวมกันครับ
ฮะ
ว่าไงครับ
เรียนไหนเรียนไหนเช็คระบบเอาหัวเข็มขัดมาดู
ไม่มีอ่ะ
แสงแมน
อ้าวไม่มีอย่างนี้ยิงนะไอ้ดำเอาปืนใต้เบาะมา
เฮ้ยปืนใต้เบาะอะไรอ่ะ
มีปืนใต้เบาะกูมีปืนนะมีกล็อกนะ
ผมมีปืนระหว่างขาเอาไปล่ะ
กล็อกน้ำอ่ะของกูอ่ะของมึงกล็อกอะไรอ่ะ
ก๊อกขี้อ่ะดิ
ก๊อกขี้
เอาไปล่ะเอาไปล่ะ
มึงนี่มันตลกดีว่ะใส่ช็อปมาดีกว่ากูว่า
ไอชอบบอกกำลังจะย้ายเนี่ย
ย้ายไปเรียนไหนอ่ะ
ย้ายไปอยู่โรงเรียนสีขาวเนี่ย
เอ้ยมานี่มานี่งั้นตามมางั้นตามมาไอ้ดำเอามันเป็นเด็กเดินเราดีกว่าไอ้พวกนี้
อันนี้มันเป็นงานว่ะ
เออเป็นงานว่ะ
มันอยู่เป็นมันอยู่เป็น
เรามีก๊อกน้ำมันมีก๊อกฉี่ว่ะไอ้ดำนี่ต้องย้ายโรงเรียนตรงนี้เลย นี่
มันย้ายโรงเรียนตรงไหนพี่
นี่ไง
ครับ
นี่อ่ะย้ายโรงเรียนตรงเนี้ย
ได้ละ
เอ็งมีบัตรย้ายโรงเรียนหรือยัง
สมัครแล้ว
มีสองใบอ่ะอ้าวเฮ้ยโอ้
เสียใจด้วย
อ้าวอินปิดรับสมัครแล้ว
อ้าวอย่างนี้โอ้อย่างนี้เราไม่หนุกกันแล้วดิเงี้ย
เงี้ยว เอ้ยไอ้ดำเจอเด็กชื่นสองคนโอ้โหโลกแม่งกลมจัดน้อง
เอาแม่งเร็วแม่งเลย
เอาแม่งเลยรถมันอยู่นี่เนี่ย โอ้โหรถแม่งล็อกด้วย
โลกแม่งกลมสังคมแม่งบีบ
ไปเอามันเอามัน เฮ้ยสัตว์ไปไหนเฮ้ยไปไหน
จะดวงชงไหวเฮีย
เออสนใจแก้ชงกับกูหน่อยปะวะไอ้เฮียแตกหนึ่ง แตกสอง เหมือนมึงกับกูจะดวงชงหน่อยสัตว์สนใจแก้ชงหน่อยเปล่าวะ ฮะ
เยียบ
เริ่มมาจาก zero แล้วไม่มีเพื่อนอยู่คู่กายกูไม่ใช่เด็กเส้นไม่ใช่ลูกท่านหรือลูกนายกูโตมาด้วยศักดิ์ศรีด้วยสายเลือดลูกผู้ชาย